พ่อโมติสั่ง ลูกเขาลูกหลานของเรา เขาขาดปัญญาเนาะได้อยู่ได้ความปลื้มใจดีใจได้บุญแต่ขาดปัญญา เอาพระธาตุนี่ หนึ่ง มีมีสามสอเด้อ สามสอนี่ก็บ่แม่นบอกเบอร์เด้อ อย่าไปตีใส่เบอร์ สอที่หนึ่งคือพระธาตุพนมสูง สูงห้าสิบเจ็ดเมตรสูง สองพระธาตุพนมสวย เดี๋ยวเบิ่งก็ได้สวยหรือบ่สวยเลยเนาะเออสวยงาม สามพระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์สูง สวย ศักดิ์สิทธิ์นะ ชีวิตของเราสิมีคุณค่า ต้องน้อมนำเอา ความดีจากพระธาตุพนมมาใส่ตัวเฮา หนึ่งเหตุใดใจเฮาสิสูง อาตมาพูดแล้วว่าโยมมานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยบัดใจสูงแน่นอน สูงอาลาดคือธาตุพนมเนาะ ใจสูงไม่ได้ว่าเอากายสูงหรอกเอาใจสูงมีศีลมีธรรมสูงด้วยศีลด้วยธรรม คุณงามความดีเบิ่งนางเป็นระเบียบเรียบร้อย อาบานี่ สวย พระธาตุพนมนี่ สวยเพราะมีคนทั่วสารทิศ มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาเป็นบริวาร เนี่ยผู้ใดก็ตามผู้รักผู้ใหญ่ถ้าไปไสมาไสมีลูกน้องบริวารแวดล้อมไปคือกันกับ ดาวล้อมเดือน ดาวล้อมเดือน มองขึ้นไปท้องฟ้าเห็นเดือนมีดาวเป็นบริวารสวยงาม ถ้าบ่มี ดาวเป็นบริวารอย่างดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มองเบิ่งบ่ได้มันแสบตาเนาะมันกล้าโพดบ่มีบริวาร เพราะฉะนั้นพระธาตุเพิ่นมีบริวารหลายมีลูกมีหลานหลาย ลูกพระธาตุที่ตั้งใจมามีแต่ลูกพระธาตุนั่นเพิ่นมา มากราบมาไหว้เนี่ย สวยด้วยบริวาร นะ ศักดิ์สิทธิ์บัดนี้คำว่าศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จดิ ผู้ใดมากราบมาไหว้มาสักการะบูชาพระธาตุแล้ว ด้วยศรัทธา อธิษฐานยังกลับไปสำเร็จดิ บางคน แต่งงานกัน สิบปีบ่มีลูกจักคน บ่มีลูกจักคน ได้ยินเขาว่ามาขอพระธาตุพนม แต่งขันห้าขันแปดมา ให้เจ้าจำเขานำสักเคเทวดา ไหววอนองค์พระธาตุ สาธุเด้อ เทวบุตรเทวดาตนใดที่หมดบุญในสวงสวรรค์แล้ว ที่ไปเกิดในเมืองมนุษย์ ก็ขอให้ไปเกิดใน ท้อง ของแม่ออกศรี นามสกุลดีโนดเด้อ อธิษฐานเอานะ อธิษฐานถ้าได้ลูก สิได้มากราบมาไหว้อีก สิได้มาถวายทั้งอัฐธาตุพระธาตุอีกสิมาปิดทองพระธาตุสิมาซอยพระธาตุอีก ปรากฏว่ากลับไป ได้ลูกชายเลย นี่ทางวัดทำสถิติเป็นทะเบียนไว้ผู้ที่มาขอลูกจากพระธาตุได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ คนแล้ว ชื่อที่ขอจากลูกจากพระธาตุไป ได้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ คน มีทะเบียนจังดีเด้ขึ้นทะเบียนไว้ปีนั้นปีนี้พอได้แล้วพระเจ้าพาลูกพระเจ้ามากราบมาไหว้พระธาตุเลยจดไว้ เนี่ยแสดงว่าสำเร็จแม่นบ่ล่ะ อธิษฐานสำเร็จไปค้าไปขายก็มากราบมาลาพระธาตุอธิษฐาน ขอหินพระธาตุขอเหรียญพระธาตุไปทำน้ำมนต์รถ กลับไปแบบ หาบของที่ออกจากบ้าน พอมีคนมาเหมาแล้วขายของ